สบายดีป่าลุง มื้อนี้ก็พ้อกับช่องบ่าวลาวพาเพลินเนาะ เปิดภาพมาก็เห็นบรรยากาศฝนตก ลง ลง
มันบ่เห็นแล้วนี่นะ
มันสิเปียก
ลงมาลงมาอย่าเลยแอะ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  สวัสดีพี่น้อง ฝนตก พากมาแต่ข้างนอก ฝนตกอย่างแห้งเลย ตกแห้งอันนี้นะพี่น้องเอ้ย ทั้งตกทั้งลมทั้งฝนเลยในนี่นะ พายุเนาะ พายุเขา ตกไปแล้วรอบหนึ่งเขาบอกอยู่ลูกสาวอยู่โรงเรียนว่าตกไปอีกรอบรอบหนึ่งแล้วแต่ว่ามันหยุดพอมาเพื่อนนี่ตกใหม่อีกนี่บักแห้งๆเลย ตกรอบก่อนก็แห้ง ก็ดีคือกันเนาะเพราะว่าย่างเขามันสิได้งาม บักลูกชายนะว่าได้ว่า ลูกเอ้ย ทุ ทุทุทุ ขึ้นใช่บอก เวลาลูกสาวมาโรงเรียน เบิ่งสภาพเพื่อนมามาไว้ลงมาไว้จะไปเล่น ทั้งนก ทั้งนกมันคู่ลงมานี่นะ เห็นบ่เห็นบ่ เบิ่งมันลง อ๋อ ลงไปเนาะ ลงไปดีเลย ไปจับไปจับไปจับ อืม
สบายดีพี่น้อง
เออสบายอะไร
ฝนตกพี่น้องสบายดีอะไรคือผมไม่ไปเบิด มาข้าไปเบิดที่หนัก ปลาโถ มาข้าไปเบิดจะกินเลย
คนงานมาตินึกว่าห้างนก ป้าหนาวอะไร อ่าผับแพกอะ เบิดเลย อ่าห้องน้ำทึบ พายุฤดูร้อนเขาว่า
วันหมดเครื่องพิเตอร์
ก็เปิดเลยดิ ตู้ก็เปียกเบิด เฮือนก็เปียก บ่ได้ยังที่ไหนเฮือนเฮาเวลาฝนตกนะพี่น้องเอ้ย คันมีเงินผู้จังว่ามองออกไปแบบนี้มองออกไปทางหน้านี่ มันก็สิบ่สะอาดบาดนี่ เวลาฝนตกมามันก็สิบ่เปียกแบบนี้นะเฮาแบบเฮามุงหลังคาออกไปน่ะเนาะ อันนี้ เบิด
เดินไป
เดือดใจ
จริงยังไง
จริงหนึ่งก็มาค่ะไปแล้ววะ สภาพเพื่อน ฝนตกหยุดนี่ก็ต้องมาเฮ็ด บ้านนี้ที่นี่มังม่วงมันก็สิดกแล้วบัดฝนตกห่ำเลย ฝนตกห่ำดอกมังม่วงเขาอะ เฮ้ย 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 อ่ะ อันนี้เก็บอันนี้นะ เก็บขึ้นลูกกวดกวดกวด ให้ลูกสาวทำความสะอาดว้าย ห้องไปตะยะเอาขึ้นพาดเอาพาดไปส่งน้องนะไปแล้วไปซัก พาดพาดใส่ระเบียงนะ พาดดีๆนะกว่ามึงในส่ง เอาพึ่งไว้นะ อันนั้นพาเช็ดทีบมองนอก กวดบัด โอ้ ผู้ทางนั้นยังตก เอามาอีกเลย มาอีกแล้ว จับฮุบโยนออกเลยวัน คนงานหมา จัก อยู่ในแอลหมองว่าจักเป็นว่าอุสั่งโอ้ย ปิดกระบะลูกข่อย หลายคู่หลายคนกับอิสาว่าครอบครัวเฮาอบอุ่นเนาะ อยู่ครอบหน้าพร้อมตาว่าซั่น บ่มีไผฮู้ดอกครอบครัวไผครอบครัวมันเนาะ เพราะมันเป็นอะไร ภายในมันเป็นอะไรยังบ่ฮู้
บางทีเขาสั่งภาพก็
เซาแล้วเนาะป่าลุงฝนตกเซา
มาอีกแล้ว ตกเบิดคืนเด้อบัดนี้เด้อ ตกเบิดคืนโลด บ่ฮู้ว่า มันตกเบิดทุกเขตว่าตกเบิดบ่ตกทั่ว ประเทศบ่หรือว่าเป็นบางหม่องเนาะ รายงานเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อบ้านภายในตกเนาะ ส่วนเราบ้านเฮาน่ะตก ตกแฮง บ้านอื่นตกบ่ พายุเข้าบ่ เอาเอาเอา ลูกสาวกวดออกไปว่าฝนสาดเข้ามาอีกแล้ว โอเคพี่น้องก็จะได้จบคลิปเท่านี้แล้วเนาะ เพื่อนเฮาเนี่ยต้องแก้ไขหลายเนี่ย ทันใดกะ ฝนตกแล้วมันสาดมันเปียกแบบนี้นะเฮ็ดให้มันผุเด้ หน้าต่างนี่คือกัน ถ้ามันถึงหน้าหน่อยดุมันก็สิ ผุแล้วก็ดอก ประตูหน้าต่างนี่เนาะ ถ้ามีเงินก็ต้องมุงออกไป มุงแบบกันสาดออกไป แล้วมันก็สิบ่เปียกบาดนี้ สบาย มุงออกไปหอนหัน ตุกกระเปียกเบิด บ่ได้ยัง ทั้งเปียกทั้งเปื้อนทั้งหัวบ่อยากเบิ่งไปเบิ่ง น้ำไหลลวดว้าทุก น้ำมานะกะ โอ้ เอิ้งเอาน้ำ โอ้ ตุกระเปียก แถมหัวอีก <gasps> เริ่มมีหูมีป่องเลยหัวเลย นี่แหละ ยังบ่ได้เศร้าเลยยังลงไปปล่อย โอเคเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณนะเบิ่งมาชมเนาะ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นอะไรต่อไป ยังส่องหาบ่เห็นยังส่องบ่เห็นอนาคตดอกเนาะ ไปแล้วพี่น้องสบายดี